สวัสดีครับ ผม Golf Free Man ครับ
แนนซี่แนนซี่เนลค่ะ
ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง Golf Free Man นะครับ วันนี้เรามาดูดวงความรักของชาวราศีพิจิกนะครับ คนมีคู่
อืม
นะครับ ในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ว่าภาพรวมจะเป็นอย่างไรนะครับ และเราก็จะมีทางเลือกให้สองทางนะครับ ให้ชาวพิจิกคนมีคู่นะ ไปลองปรับใช้ดูนะครับ เพื่อให้สถานการณ์ความรักนั้นดียิ่งขึ้นครับ ภาพรวมเป็นยังไงบ้างครับที่รัก
มาดูที่ไพ่ใบแรกนะคะ ที่เราจับได้เป็น The Temperance นะคะ ในเดือนนี้เนี่ยมันจะมีในเรื่องของการปรับตัวเข้าหากัน
อืม
จูนเข้าหากัน ก็คือสมมติว่าทะเลาะกันอยู่อาจจะมีเรื่องไม่เข้าใจกันนะคะ ก็ให้ปรับความเข้าใจกัน
มีความคิดไม่ลงรอยไอ้พวกเนี้ยมันจะมีเรื่องให้เราต้องมาปรับนู่นปรับนี่นิดหน่อยเล็กๆน้อยๆไม่ได้ไม่ได้มากมาย
อืม ใช่ ไม่ไม่ได้หนักอะไร ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะคะ
ไม่หนัก ไม่ได้แย่
แต่ว่าเป็นแค่แบบเรื่องที่ไม่เข้าใจกัน
อาจจะทำงานร่วมกันแล้วแบบ คิดไม่ตรงกันอย่างเงี้ยความเห็นไม่ตรงกันอย่างเงี้ยก็ต้องมันก็ต้องมีการปรับกัน
อืม ใช่
อาจจะแบบจัดบ้านแล้วไม่จัดบ้านใหม่แล้วแบบไม่ถูกใจอะไรเงี้ยมันจะมีเรื่องที่ต้องปรับอ่ะมันมีหลายด้านเลย
เออ ใช่ แบบช่วงนี้โควิดแล้วแบบ
อืม
work from home อยู่บ้านด้วยกันอะไรเงี้ย
เออ
แล้วแบบจัดที่จัดทางในบ้านรกอีกคนนึงทำรกอะไรเงี้ย
อ่า อ่าอ่าอะไรอย่างนั้นมันมีเรื่องที่จะต้อง ปรับปรับเปลี่ยนปรับนู่นปรับนี่แล้วก็ต้องมาเรียนรู้กัน
อืม อืม
มันก็มาเรียนรู้กันใหม่ แบบจากที่ไม่เคยรู้ว่าเขาเป็นแบบเนี้ยเขามีแนวนี้เอ้ยเพิ่งมารู้เหมือนเพิ่งมารู้ใหม่ว่าอ๋อเขาเป็นอย่างนี้
อืม
มันเลยต้องมาจูนกันใหม่ไงเพราะว่าบางทีเราคู่ของเราเนี่ย เรารู้เรารู้ว่าเขาเป็นแบบนี้มา
อืม
แต่แต่บางช่วงนี้มันมีเรื่องต้องปรับนู่นปรับนี่มากขึ้นทำให้เรารู้มากขึ้นว่าเขาก็มีมุมอีกมุมหนึ่ง ที่เฮ้ยที่เราต้องจูนต่อ
อืม
คือความสัมพันธ์ความรักมันมันมันจูนกันไม่ไม่สิ้นสุดอ่ะมันต้องปรับกันไปเรื่อยๆจนจนกว่า จะเข้าใจกันมากขึ้นเรื่อยๆก็คือยิ่งปรับได้มากเท่าไหร่ตลอดที่เรามีความสัมพันธ์
อืม
เราก็จะยิ่งเข้าใจกันมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆมันก็ไม่มีที่สิ้นสุดมันเป็นเรื่องที่ต้องปรับจูนกันตลอดเวลาเพราะว่าคนเรามันเปลี่ยนได้ตลอด
อืม
ความคิดคนเราใช่ไหมฮะ บุคลิกสไตล์อะไรพวกเนี้ยความคิดเรื่องงานอะเรื่องงานเรื่องนู้นเรื่องนี้มันก็เปลี่ยนได้ตลอด
อืม
แต่มันก็อย่างที่บอกมันก็เป็นปัญหาเล็กๆที่ไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรแต่เราก็ต้องมาจูนกันอันนี้จะเป็นเกณฑ์ของชาวราศีพิจิกนะคนมีคู่ที่จะเกิดขึ้นในเดือนสิงหาคมนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าเราจะใช้แนวทางสองแนวทางไปปรับใช้ยังไง
อืม
ให้ให้มันแบบ แก้ไขแล้วสมดุลมากยิ่งขึ้น
อืม
ไม่เหนื่อยไม่ไม่ต้องทะเลาะกันมากแบบนี้นะครับ
ใช่
ทางเลือกแรกเขาบอกมาว่าให้คุณเสียสละ
อืม
ประมาณว่าโอเคอ่ะฉันยอมฉันยอมนิดๆหน่อยๆฉันยอม
อืม
มันเป็นเรื่องที่ว่าอะไรอะไรนิดๆหน่อยๆก็ต้องยอมยอมการเสียสละโอเคเออตรงนี้ไม่เป็นไรนะเธอเธอผิดตรงนี้ผิดพลาดนิดหน่อยไม่เป็นไรไม่ว่ากัน
อืม อืม เล็กๆน้อยๆก็ยอมกันไปดีกว่านะคะ
ยอมกันไปอย่างเงี้ย อย่างที่บอกกันเรื่องเรื่องของชาวพิจิกมันจะเป็นเรื่องนิดๆหน่อยๆแต่บางทีถ้าไม่ไปยอมบางทีมันจะมันใหญ่ขึ้น
อืม ใช่
เพราะนั้นอืม
จากเรื่องเล็กๆกลายเป็นเรื่องอลังการได้นะคะ
ใช่อย่างนี้ไม่ดีเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้อยู่แล้วว่าเรื่องมันเป็นเล็กๆนะ
อืม อืม
ก็ยอมไป
อืม
นิดๆหน่อยๆเออตรงนี้ สกปรก <laughs> อันนี้นิดหน่อย
คือบางเรื่องไม่น่ามีปัญหามาถึงขั้นมาทะเลาะกันแต่ว่าต้องมาทะเลาะกันเรื่องแบบนี้มันไม่ใช่นะคะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ไม่ใช่เราเราไปทะเลาะกันเรื่องใหญ่ๆดีกว่า <laughs> เรื่องเล็กๆก็ยอมยอมไป
อืม
ความคิดไม่ตรงกันอ๋อโอเคไม่เป็นไรเข้าใจนะ
อืม
อย่างเงี้ยมันมันจะทำให้ผ่านไปได้สมดุลความรักของคุณความสัมพันธ์ของคุณคนมีคู่เนี่ย
อืม
มันก็จะได้ไม่ต้องยิ่งใหญ่ขึ้นไปอีก
อืมแล้วก็จะปรับตัวเข้าหากันได้ง่ายขึ้น
ใช่ปัญหาจะได้ไม่ใหญ่แต่สำคัญว่าต้องต้อง
อืม
take action นะครับต้องลงมือนะว่าเออโอเคยอม
อืม
แต่ไม่ไม่ใช่ว่าฟังแล้ว พอไปเกิดเรื่องจริงไม่ยอมเลยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันจะใหญ่ขึ้นได้
อืม
เพราะนั้นเสียสละเออเออฉันยอมผิดก็ได้ อ่าเรื่องนี้ฉันผิดเองอะไรเงี้ย
อืม
ประมาณเนี้ยถ้าอย่างเงี้ยอีกฝ่ายหนึ่งจะรู้สึกว่าโอ้ เขาผิดไหมเขายอมรับอะไรเงี้ยเขาก็อาจจะกลับมาอ้อนมาออดอะไรเงี้ยนะกลับมาง้อมาอะไรเดี๋ยวมันก็จะจบละ
อืม อืม
มันจะจบง่ายแต่ทีนี้ถ้าเกิดไม่ยอมเอาเฮ้ยทำไมไม่ยอมอีกฝ่ายเอาเนี่ยเขาเริ่มเริ่มไต่ขึ้นไป
ใช่ อืม
การไม่ยอมเริ่มไต่ขึ้นไป
อืม
นั่นมันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่เอาใช่ครับเพราะฉะนั้นทางเลือกที่หนึ่งก็ นิดหน่อยยอมไปเสียสละช่วยได้นะครับ ทางที่สอง
อืม
มันเป็นยังไงครับ
<laughs> ทางที่สองนะคะก็ต้องบอกเลยว่า บางอย่างเนี่ยคุณไปบงการคนรักมากเกินไป
ใช่ใช่
ทำให้เขาอึดอัดได้นะคะ
อาจต้องอย่างนี้อย่างนั้นนะ
อืม อืม
อ่าสำหรับคนที่คนที่แบบช้างเท้าหน้านะก็อาจจะแบบ
อืม
เอ้ยอย่างนี้ต้องงี้ต้องงี้ต้องอย่างนั้น
อืมแบบเขาทำไม่ถูกใจอะไรนิดหน่อยก็แบบต้องไปสั่งการเขาอะไรอย่างเงี้ยมันเลยทำให้อีกฝ่ายอึดอัดได้นะคะ
นิดเดียวเลย อ่าใช่ ใช่ใช่ ก็ลดลง
อืม
ลดลงก็จะช่วยได้ แล้วมันจะช่วยได้เร็วด้วย
ใช่
ก็คือจากที่อาจจะยังไม่เข้าใจกันแง่งอนกันอะไรเงี้ยมันจะ
อืม
drop ลงเร็ว
อืม
เขาจะหายเร็ว ความโกรธความฉุนอะไรความไม่พอใจอาจจะจะลดลงเร็วลดความตึงเปี้ยอะไรพวกเนี้ยต้องไอ้ตรงนี้ต้องระเบียบตรงนี้ต้องเป๊ะ
อืม
มันมีอย่างนี้มันจะมีอย่างนี้อยู่
อืม
เพราะว่ามันขึ้น The Emperor ก็คือแบบว่าต้องทุกอย่างต้องเป๊ะนะ
ใช่ ใช่เหมือนอันนี้อันนี้มันไพ่มันขึ้นว่าเหมือนคุณไปบงการเขามากเกินไปอยู่นะคะก็คือให้ลดลง
อืมอืมอืม ลดลง ดูดีๆว่าเราจะใช้อำนาจที่เรามียังไง
อืม
ในในความสัมพันธ์นะให้มันให้เขารู้สึกว่าเราเป็นคนดูแลเขา
อืม
มากกว่าที่จะไปบงการเขา
ใช่
ช่วยเหลือเขามากกว่าที่จะไปบงการเขาอย่างเงี้ย
อืม
แล้วความสัมพันธ์มันจะพัฒนาเร็ว แล้วเรื่องที่ไม่สมดุลก็จะแก้ได้เร็วจะจบเร็ว เพราะฉะนั้น นี่คือสองทางเลือกนะครับ ที่ชาวพิจิกสำหรับคนมีคู่จะนำไปปรับใช้ได้นะครับ เพื่อให้เดือนหน้าเนี่ยความรักความสัมพันธ์นั้นมีความสมดุลมากยิ่งขึ้นนะครับผม และนี่ก็คือภาพรวมความรักของชาวราศีพิจิกนะครับ สำหรับคนมีคู่นะครับผม ในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ
หากชื่นชอบคลิปของเรานะคะอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
สำหรับคนโสดชาวพิจิก
อืม
ต้องรบกวนขอไปดูส่วนตัวนะครับ
อืม
เพราะว่าคลิปนี้เราให้กับ
คนมีคู่
คนมีคู่โดยเฉพาะนะครับผม สำหรับวันนี้ผม Golf Free Man ครับ
และแนนซี่แนนซีเนล
ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ